สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกคนนะครับที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับ ราศีเมษ ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างสูงนะครับ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆต้องใช้พละกำลังเป็นอย่างมากนะครับ ต้องอดทนนะครับในช่วงต้นเดือนเนาะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับเนี่ยมันต้องใช้เวลา ปัญหา อุปสรรคต่างๆนี่คือต้องใช้เวลาในการ ให้มันคลี่คลายออกไปเอง นะครับไปเร่งรีบเร่งรัดไม่ได้นะครับ เหนื่อยตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเลย เนี่ย ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย เหนื่อยนะครับ ต้องอดทน ต้นเดือนเนี่ยต้นเดือนจนถึงกลางเดือนนี่คือ มันจะใช้เวลาเฉื่อยชานิดนึงนะครับอึดต้องใช้ความอึดพอสมควรในการฝ่าฟันอุปสรรคที่มันมีอยู่ตอนนี้ปัญหาที่มีอยู่นะชาวราศีเมษนะ พอพ้นกลางเดือนไปนี้คือการเงินดีแล้วเนี่ยการเงินเริ่มกลับมานะครับ จากที่เหนื่อยมาเนี่ยก็ได้ชื่นใจหน่อยในช่วง ปลายเดือนกลางเดือนนะครับ เนี่ยพอกลางเดือนไปเนี่ยนี่คือการเงินเริ่มมาแล้วความเหนื่อยยากลำบากตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยมันจะส่งผลดีให้ตอนช่วงปลายเดือนนะ แล้วคุณก็จะมีโชคด้วยนะครับในช่วงปลายเดือนเนี่ยคนลัคนาราศีเมษเนี่ย เดือนพฤษภาคมนะครับมีโชคมีเกณฑ์ถูกหวยนะครับใครอยากแต่งงานก็มีเกณฑ์ได้แต่งนะ มีข่าวดีเรื่องงานแต่งงานนะครับ สำหรับคนที่ อยากมีลูกเนี่ยก็มีเกณฑ์ได้ลูกด้วย นะในเดือนพฤษภาคมนะครับชาวลัคนาราศีเมษ ข้าราชการนะครับก็ ค่าเงินเดือนขึ้นนิดนึง ก็ไม่ต้องไปคิดมากหรอกนะครับมันเป็นไปตามระบบ เนาะ และนี่ก็คือการทำนายโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ อะไรที่ทายว่าดี ก็ใช่ว่าจะดีทุกคนนะครับ อะไรที่ทายว่าแย่ ก็ใช่ว่าจะแย่ทุกคนนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องใส่ใจนะครับอะไรดีๆนี่ก็ขอให้ซึมซับเข้าไปนะครับอะไรที่มันไม่ดี ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะครับปล่อยผ่าน นะ เอาไว้เป็นข้อเตือนสติเตือนใจตัวเองก็พอนะครับ